วิธีการเปิดใช้ GOMAX Lady 1. สแกน QR Code หลังบัตรของคุณ กรอกโค้ดหลังบัตรแล้วกดเช็คสิทธิ์ คลิกเริ่มใช้สิทธิ์ช่องใดก็ได้ 2. กรอกข้อมูลการเดินทางของคุณ เลือกแผนการเดินทางคุ้มครอง 4 วันต่อครั้ง ตรวจสอบความถูกต้อง 3. ถ่ายหรืออัปโหลดภาพบัตรประชาชน กรอกข้อมูลผู้ถือกรมธรรม์ให้ครบถ้วน กรณีเพิ่มผู้เดินทางในครั้งเดียว ท่านต้องชำระค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม หรือคลิกเริ่มใช้สิทธิ์ใหม่อีกครั้งในกรณีที่ไม่ต้องการชำระเงินเพิ่ม ตรวจสอบความถูกต้อง เลือกชำระเงิน คุณจะเห็น SMS ยืนยันเพื่อตรวจสอบสถานะ กรอกเบอร์โทรเพื่อตรวจสอบสถานะ เพียงเท่านี้ก็ได้ Coverage Card ไปครอบครองแบบง่ายๆ อย่าลืมมองหาเลขมงคลกันด้วยนะ เมื่อระบบดำเนินการสำเร็จ จะมี SMS แจ้งว่าคุณได้รับกรมธรรม์เรียบร้อยแล้ว คุณก็จะได้รับกรมธรรม์ฉบับสมบูรณ์เป็นอันเสร็จสิ้น 4 Trips 1 Card GOMAX Lady